เล่นโทรศัพท์ในที่มืดทำให้ตาเสียจริงหรือเปล่า คำตอบก็คือจริงค่ะ เพราะว่าการเล่นโทรศัพท์ในที่มืดนะคะ จะทำให้เราเนี่ยเพ่งจ้องโทรศัพท์ค่ะ เพื่อทำให้มันเห็นภาพคมชัดยิ่งขึ้น แล้วนอกจากนี้นะคะ เรายังเกิดความไม่สบายตาด้วยค่ะ จากการที่แสงของโทรศัพท์นะคะ มันสะท้อนเข้าตาของเรา ยิ่งถ้าเรามองนานๆเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการตาล้าขึ้นมาได้นะคะ ถ้าเรามีอาการตาล้าเนี่ยเราก็อาจจะปวดตาไม่สบายตา หรือสู้แสงไม่ได้ ส่งผลให้เกิดปัญหาตาแห้งตามมา และนอกจากนี้ยังก่อให้เกิดปัญหาค่าสายตาผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นค่าสายตาสั้น ยาวเอียงตามมาได้นะคะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเราดูมือถือในที่มืดบ่อยๆอ่ะก็อาจจะทำให้ตาเสียได้ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะ เราสามารถแก้ไขได้ค่ะ ด้วยการที่เวลาที่เราจะดูมือถือ หรือแม้กระทั่งจอคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ควรจะมีแสงสว่างอย่างเพียงพอค่ะ แล้วก็ไม่ควรจะใช้นานจนเกินไปนะ ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องดูมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆนะคะ อย่าลืมกฎ ยี่สิบ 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 ของหมอนะ ก็คือทุกๆ ยี่สิบ นาทีเนี่ยให้พักสายตานะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที โดยที่มองไปที่ไกลๆนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ฟุต แค่เนี้ยก็จะช่วยให้คุณเนี่ยลดอาการเมื่อยล้าจากดวงตาได้นะคะ อย่าลืมลองไปทำกันนะคะ